เช้าๆอย่างเงี้ย มาแอบดูปลาพวกปลาดุกนะ มันตอดกินไอ้พวกเนี้ย พวกแหน เมื่อวานเพิ่งใส่แหนกระจอกลงไป กำลังไล่กินกันจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ ใส่เยอะนะ ก็ประมาณเนี้ย ดูก็ เห็นปะ มันกินกันทั้งวันครับ ปลาพวกนี้มันกินเก่ง ทีนี้การที่เราจะให้อาหารทั้งวันเลยก็เป็นไปไม่ได้เนาะ เราไม่ได้มีต้นทุน เราไม่ได้มีเวลาอะไรมากขนาดนั้น เจ้าพวกนี้ก็ช่วยเสริมได้ เห็นปะ จะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะ กินแหนมั่งแล้วก็กินรากดอกจอกมั่ง สักพักอะเดี๋ยวมันก็จะพอรากดอกจอกหมดใช่ป่ะ มันก็จะไล่มากินใบ มันมีไอ้บ่อนะบ่อไอ้แสลนสีอะไรวะน่ะสีน้ำเงินเนาะ อันนี้สีเขียว สีน้ำเงินเดี๋ยวไปดูสีน้ำเงินสีน้ำเงินผมก็ใส่จอกไปได้สักจอกกระแหนมกันใส่แบบนี้แหละ ใส่คล้ายๆกันนี้เลยเดี๋ยวไปดูกันใส่เมื่อ3 วันก่อนมั้ง 2-3 วันก่อนแหละ อันนี้เพิ่งส่วนบ่อเนี่ยเพิ่งใส่เมื่อวานตอนเย็น นี่เช้าเพิ่งจะ6 โมงกว่าๆ6 โมง 7 โมงเดี๋ยวไปดูบ่อน้องกัน บ่อนี้บางแล้วครับ แล้วก็ เห็นปะ เขาก็จะมารอกันอยู่แถวนี้เพราะว่าเขารออาหารไงเขานึกว่าเรามาให้อาหารเขา ดูครับ จอกเหลือบางมากส่วนแหนไม่เหลือแล้วเขากินแหนหมดก่อน จอกเนี่ยสภาพนี้ก็ไม่น่าจะเกินพรุ่งนี้ ใส่แบบเท่ากันกับไอ้บ่อตอนแรกนี่แหละครับ บ่อนั้นอะที่ถ่ายเมื่อกี้ ดู หมดไวอะ กินกันเก่งครับผม กินกันหนัก โอเคครับผม เดี๋ยวทำงานกันก่อน